ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เปิดเผยผลการสำรวจเรื่องกระแสการเมืองภาคใต้โดยสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดได้แก่ชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง สุราษฎร์ธานี สงขลา กระบี่ ตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล นราธิวาส ปัตตานี และยะลา ผลสำรวจบุคคลที่คนใต้จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ห้าอันดับแรกพบว่า อันดับหนึ่ง ร้อยละ สามสิบสองจุดสองห้า ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับสอง ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหกห้า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรรคประชาธิปัตย์ อันดับสาม ร้อยละ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นายอนุทินชาญวีรกูล พรรคภูมิใจไทย อันดับสี่ ร้อยละ สิบสองจุดแปดห้า นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ พรรคประชาชน อันดับห้า ร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนพรรคการเมืองที่คนใต้จะสนับสนุนในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่ง ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกศูนย์ พรรคประชาธิปัตย์ อันดับสอง ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่ห้า ยังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับสาม ร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ พรรคประชาชน อันดับสี่ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกห้า พรรคภูมิใจไทย อันดับห้า ร้อยละ สามจุดเก้าศูนย์ พรรครวมไทยสร้างชาติ อันดับหก ร้อยละ สองจุดสี่ห้า พรรคเพื่อไทย อันดับเจ็ด ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าห้า พรรคประชาชาติ อันดับแปด ร้อยละ หนึ่งจุดหกห้า พรรคเศรษฐกิจ อันดับเก้า ร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า พรรคพลังประชารัฐ และร้อยละ หนึ่งจุดหกห้า ระบุอื่นๆ ได้แก่พรรคไทยสร้างไทย พรรคกล้าธรรม พรรคไทยก้าวใหม่ พรรคชาติไทยพัฒนา พรรคชาติพัฒนา พรรคเสรีรวมไทย พรรคไทยภักดี และไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือโหวตโน และร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ